อวสานสายดื่มโหดหนุ่มไลฟ์โชว์ซดเหล้าสี่ขวดสุดท้ายหายเงียบเพื่อนติดต่อไม่ได้เจออีกทีพบเป็นศพอยู่ในห้องข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูอันตรายจากการดื่มแอลกอฮอล์นะคะมีรายงานเหตุการณ์ช็อกชาวเน็ตจีนค่ะหลังสตรีมเมอร์ชื่อดังพี่ซานเชียนเกิดเสียชีวิตอย่างกระทันหันหลังดื่มเหล้าเข้าไปปริมาณมากเกินไปโดยแฟนๆเพิ่งจะรับชมไลฟ์ของเขาที่โชว์กระดกซัดเหล้าขาวไปสี่ขวดแต่เพียงห้าวันต่อมานะคะกลับมีข่าวว่าสตรีมเมอร์หนุ่มเสียชีวิตแล้วรายงานเผยค่ะว่าพี่ซานเชียนหรือชื่อจริงคือหวังโหม่เฟิงอายุสามสิบสี่ปีจากมณฑลเจียงซูทำการไลฟ์สตรีมตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่สิบห้าพฤษภาคมระหว่างนั้นเขาได้เทเหล้าขาวสามขวดลงในแก้วขนาดใหญ่ก่อนจะยกซดจนหมดแก้วโดยไม่มีการอาเจียนแถมจากนั้นยังเปิดเหล้าขาวขวดที่สี่กระดกดื่มตามไปอีกขวดด้วยด้านเพื่อนของพี่ซานเชียนยืนยันกับนักข่าวว่าหลังจากการไลฟ์ดังกล่าวจบลงในเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาของวันที่สิบหกพฤษภาคมก็ไม่มีใครติดต่อเขาได้อีกคาดว่าน่าจะเสียชีวิตไประหว่างนั้นกระทั่งช่วงบ่ายจึงมีเพื่อนมาเจอศพขณะที่นายเจ้าเจ้าของร้านอาหารที่เป็นเพื่อนอีกรายยอมรับว่าตนเป็นเพื่อนสนิทของพี่ซันเชียนที่รู้จักกันมานานกว่าสิบปีเคยมากินดื่มในไลฟ์ด้วยกันหลายครั้งไม่คิดว่าเพื่อนจะมาเสียชีวิตแบบนี้โดยหลังจากที่เขาทราบข่าวในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเขาก็รีบเดินทางข้ามเมืองเพื่อมางานศพทั้งนี้เขาทราบมาว่าเดิมเพื่อนมักจะไลฟ์ที่บ้านของตนเองแต่ถูกเพื่อนบ้านบ่นเรื่องเสียงดังพี่ซันเชียนที่รู้ว่าไม่มีคนอยู่ที่บ้านเพื่อนจึงมาอาศัยห้องเล็กๆในบ้านเพื่อนเป็นสถานที่ไลฟ์สตรีมก่อนที่เขาจะเสียชีวิตขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ